หวานนักรักนี้ตอนที่ห้า เย็นวันนั้นหลังจากเรียนเสร็จชมพูนิกกับออนวราไปทำงานที่ชมรมหนังสือพิมพ์ของคณะเหมือนเคย กว่าจะเสร็จงานชมรมฝ่ารถราที่แสนติดมาถึงบ้านก็สองทุ่มกว่า ชมพูนิกไม่อยากรบกวนแม่จึงไขประตูรั้วด้วยตัวเองแทนการกดกริ่งเรียกให้แม่มาเปิดประตูให้ หญิงสาวเดินผ่านชิงช้าใต้ซุ้มต้นกระดังงาเพื่อเดินเข้าบ้าน เด็กไม่ดี ไปไหนมากลับบ้านมืดค่ำป่านนี้ เสียงคุ้นหูนั้นทำให้ชมพูนิกสะดุดกึก หยุดเดินแล้วหันขวับมามองร่างหนึ่งที่นั่งอยู่ที่ชิงช้า ทำไมเธอไม่สังเกตเห็นว่ามีคนนั่งอยู่ตรงนั้น และที่สำคัญใครคนนั้นคือคนที่เธออยากเจอหน้าเขาที่สุด เพราะไม่ได้เจอหน้าเขามาพักใหญ่แล้ว พี่พีท ชมพูนิกเอ่ยเรียกชื่อเขาด้วยความคาดไม่ถึงว่าเขาจะมานั่งรอเธออยู่ที่หน้าบ้านแบบนี้ ว่ายังไง ยังไม่ตอบคำถามพี่เลยว่าไปไหนมา อีกฝ่ายยังถามย้ำกลับมาอีกครั้งก่อนจะลุกจากชิงช้า แล้วเดินมาหยุดยืนต่อหน้าเธอ ร่างสูงๆของเขาทำให้ชมพูนิกดูตัวเล็กไปถนัดตาทีเดียว ชมพู่ทำงานอยู่ที่ชมรมค่ะ ชมพูนิกตอบเขาโดยไม่ยอมเงยหน้ามองสบตา แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็รู้ดีว่าตอนนี้ดวงตาคมของพิทยากร กำลังจับจ้อง อยู่ที่ดวงหน้าของเธอ ก่อนจะได้ยินคำต่อว่าหรือว่าคำพูดใดๆ เธอก็ต้องตกตะลึงเมื่อจู่ๆอีกฝ่ายใช้ผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อที่ซึมอยู่ตามไรผมที่หน้าผากของเธอ กลิ่นหอมอ่อนแบบโคโลนของผู้ชายจากผ้าเช็ดหน้าโรยรินมากระทบจมูก เป็นกลิ่นหอมที่ทำให้จิตใจผ่อนคลายมาก เหนื่อยมากเลยเหรอ เสียงถามนั้นแสนจะอ่อนโยนและคำพูดนี้แทบจะทำให้ความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางบนท้องถนนหายไปจนหมดสิ้น และน้ำเสียงที่ดูห่วงใยนั้นเกือบจะทำให้ความน้อยใจที่มีต่อเขามาลายหายไป ไม่ เธอยังงอนพี่พีทอยู่นะชมพู่อย่าลืมสิ หญิงสาวเตือนสติตัวเอง และเมื่อคิดอย่างนั้นชมพูนิกก็เบือนหน้าหนีจากการกระทำของเขา นี่โกรธพี่อยู่หรือเปล่า พิทยากรก้มหน้ามาถาม ที่ตอนนี้ เจ้าของใบหน้าใสเมินหน้าหนีเขาไปอีกทางหนึ่ง ไม่ได้โกรธค่ะ คนตัวเล็กตอบมาอย่างนั้น แต่ไม่ได้ทำให้เขาเชื่อ นี่น่ะเหรอไม่โกรธ เขารู้จักเธอดีว่าอาการและท่าทางแบบไหน คือการที่เธอกำลังโกรธหรือว่างอนเขา เอาล่ะ มานั่งนี่ก่อน มาคุยกับพี่หน่อย พิทยากรถือวิสาสะด้วยการจับมือเธอ มาไว้ในอุ้งมือของเขา แล้วจับจูงให้เธอเดินตามมานั่งที่ชิงช้าด้วยกัน พี่ขอโทษด้วยที่รับปากเรื่องการฝึกงานแล้วเงียบหายไป ไม่ได้มาบอกข่าวเรื่องนี้อีก เขาคิดว่าเธอกำลังงอนเขาในเรื่องของการฝึกงาน พี่พีทก็โทรมาบอกแล้วนี่คะ ชมพูนี้ยังคงเมินมองไปทางอื่นในขณะที่พูด ยิ่งทำให้คนฟังงงหนัก ถ้าไม่ได้โกรธเรื่องฝึกงาน แล้วเธอโกรธเขาเรื่องอะไร ชายหนุ่มคิดหาสาเหตุอาการงอนของชมพูนิก เขายอมรับว่าบางครั้งอาจทำให้อีกฝ่ายงอนขึ้นมา โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าเขาไม่รู้ตัว เป็นไปได้ว่าความที่วัยห่างกันกว่าสิบปี ทำให้มุมมองและความคิดในเรื่องต่างๆ นั้นแตกต่างกันไปพอสมควร แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่ได้อยากจะให้วัยที่แตกต่างกันนี้มาเป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ระหว่างเขากับชมพูนิก อย่างเช่นวันนี้ด้วยความที่เขาอดทนต่อความคิดถึงไม่ไหว อยากเห็นหน้าเธอจนทนไม่ไหว ถึงได้ยอมที่จะลดวัยมานั่งเฝ้ารอพบหน้าเธอ เหมือนกับว่าเป็นหนุ่มน้อยในวัยรักที่เลือดร้อน ขนาดไม่ได้เห็นหน้าสาวเจ้ากินข้าวไม่ลง แต่ยอมที่จะบอกปฏิเสธคำชวนไปสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนสนิท แล้วเลือกที่จะมานั่งรอชมพูนิกที่บ้านจนมืดค่ำแบบนี้ หนำซ้ำวันนี้มารดาของเธอก็มองเขาด้วยแววตาพินิจพิเคราะห์ต่างจากปกติ เมื่อเขาเอ่ยปากว่าขอนั่งรอเธอเพื่อจะบอกเรื่องการฝึกงาน ทั้งที่เมื่อก่อนแววตาแบบวันนี้ไม่เคยมองเขามาก่อน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยอมที่จะให้คุณชมัยพร มารดาของชมพูนิกสงสัยเขา เพราะคิดถึงเด็กแสนงอนคนนี้เหลือเกิน ถ้าหากว่าวันนี้ไม่ได้เห็นหน้า เห็นทีจะนอนไม่หลับเป็นแน่ แล้วนี่เธอเกิดงอนเขาด้วยเรื่องอะไรกันนะ ชายหนุ่มไม่เข้าใจจริงๆ ชมพู่รู้ค่ะว่าพี่พีทไม่ว่าง ได้ยินมาจากจ๊ะจ๋าว่าวันก่อน พี่ตามไปดูจ๊ะจ๋าถ่ายแบบที่หัวหิน แล้วก็ยุ่งกับการพาจ๊ะจ๋าไปกินข้าวด้วย เรื่องฝึกงานของชมพู่ไม่สำคัญหรอกค่ะ ชมพู่รอได้ คำพูดที่พรั่งพรูออกมาจากปากบางนั้นทำให้ความสงสัยทั้งหมดของพิทยากรกระจ่างแจ้งทันที ที่แท้แม่เด็กแสนงอนของเขา ก็ไปได้ยินเรื่องราวจากจารุมนมานี่เอง ถึงได้มาทำหน้างอใส่เขาแบบนี้ โธ่เอ้ยเด็กหนอเด็ก นี่แค่ได้ฟังคำพูดจากคนอื่นก็เชื่อเป็นตุเป็นตะซะแล้ว ว่าเขาไปดูแลเอาใจใส่คนอื่นจนลืมเรื่องธุระของเธอจนหมด คนตรงหน้านี้จะรู้หรือเปล่า ถึงเขาจะมีเรื่องให้ต้องทำมากมายแค่ไหน แต่หัวใจของเขานั้นมีแต่เรื่องราวของเธออยู่เต็มหัวใจ ไม่มีเวลาไหนเลยที่จะไม่คิดถึงหน้าใสๆของเธอ แต่เขาไม่ได้บอกให้เธอรู้ หากว่าเขาขืนบอกไปอย่างนั้น คำพูดที่ดูหวานแบบนี้ อาจจะทำให้เขาดูเหมือนเป็นผู้ชายที่ไม่เอาไหน ดีแต่ปากหวาน หรือบางทีอาจจะดูเป็นเฒ่าหัวงูไปเลยก็ได้ในสายตาของเธอ เอาเถอะ วันนี้จะยอมให้เธอเข้าใจผิดๆไปก่อน เอาไว้ถึงเวลาที่พร้อม วันนั้นเขาจะบอกให้หมดทีเดียว ว่าเธอเองนั่นแหละที่ทำให้เขายุ่งจนแทบไม่มีเวลาไปคิดถึงเรื่องราวของใครๆ จนถูกเพื่อนๆพากันล้อว่าเขาเป็นพวกชายรักชาย เพราะไม่คิดจะมองผู้หญิงคนไหนเลยสักคน แล้วถึงวันนั้นเมื่อไหร่ จะสอนให้รู้ว่าความรักที่เขามีต่อเธอนั้น มันมากมายเพียงไหนแล้วก็อ่อนหวานเพียงใด พิทยากรยิ้มอ่อนโยนให้กับคนตรงหน้าก่อนจะเอ่ยขึ้น แต่วันนี้พี่ว่าง พอที่จะมาเจอชมพู่นะ เตรียมตัวเรื่องการฝึกงานได้แล้ว ชมพู่พร้อมเมื่อไหร่ พี่จะพาไปฝึกงานทันที คำพูดและท่าทีของเขาไม่ได้ทำให้ชมพูนิกรู้สึกดีขึ้น เธอกลับหน้าบึ้งไปกว่าเดิมและตัดพ้อเขาอยู่ในใจ ทุกทีเลย มีแต่คำพูดเป็นผู้ใหญ่เป็นการเป็นงานแบบนี้ทุกที ถ้าเป็นจารุมนแล้วก็เขาคงไม่ทำเสียงไม่วางมาดเป็นผู้ใหญ่แบบนี้แน่ๆ เขาคงจะกลายเป็นชายหนุ่มที่พร้อมจะพูดคำหวาน แล้วก็คงจะคอยเอาใจ take care จารุมนแง่ๆ ไม่ว่าเมื่อไหร่พี่พีทก็มองเธอเป็นแค่เด็กน้อยเป็นเหมือนน้องสาวเขาเสมอ คงไม่มีวันที่เขาจะมองเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนที่มีสิทธิ์จะคิดกับเขามากกว่าคำว่าพี่ชาย ผู้หญิงที่อยากจะฟังคำพูดหวานๆ อยากได้รับการเอาอกเอาใจดูแล take care จากเขาเหมือนคนอื่นๆ ชมพูนิกบอกกับตัวเองอย่างเศร้าๆ ส่วนพิทยากรเมื่อเห็นดวงหน้าใสของเธอมีแววเศร้าหมอง นั่นทำให้อยากจะรวบร่างบางเขามากอดเสียจริงๆ และจะบอกกับเธอว่าอย่าคิดน้อยใจเขาไปเลย เขาไม่เคยเห็นใครสำคัญไปมากกว่าเธอสักคน แต่เขาทำเช่นนั้นไม่ได้ เวลานี้ยังไม่เหมาะที่จะทำแบบนั้น ในสายตาของผู้ใหญ่โดยเฉพาะแม่ของเธอ อาจจะเห็นว่าชมพูนิกยังอยู่ในวัยเรียน ไม่เหมาะที่จะมีเรื่องราวของความรักในตอนนี้ และที่สำคัญคนที่จะมาบอกรักลูกสาวของท่าน อายุห่างจากลูกของท่านสิบกว่าปี คงจะไม่ใช่เรื่องแปลก หากว่าแม่ของเธอจะมองเขาว่าเขาอาจจะไม่จริงจังกับชมพูนิกก็เป็นได้ เขาจะอดทนรอให้ถึงวันที่เหมาะสม ซึ่งมันก็เป็นเวลาที่ไม่นานเลย อีกไม่กี่เดือนเท่านั้น แค่ชมพูนิกเรียนจบ วันนั้นเขาจะบอกความในใจกับคนตรงหน้า จะสอนให้เธอได้รู้จักความรักของเขา และบอกกับคุณแม่ของเธอให้ทราบว่าเขาแอบรักลูกสาวท่านมานานแค่ไหนแล้ว จะขอจับจองเป็นเจ้าของทั้งตัวทั้งหัวใจของคนร่างบางตรงหน้าและจะกอดเธอให้สมกับที่เขารอคอยมานานเลยทีเดียว แต่ในตอนนี้พิทยากรทำได้เพียงจับมือเล็กๆของเธอเอาไว้ บีบเบาๆก่อนจะมองสบตาดำขลับคู่นั้น เข้าบ้านเถอะ คุณแม่รอกินข้าวอยู่ ชายหนุ่มพูดก่อนจะปล่อยมือเธอเป็นอิสระ เท่านี้จริงๆที่เขาพูดออกมา นั่นยิ่งทำให้ชมพูนิกน้อยใจมากขึ้นเป็นเท่าทวีคูณ และเมื่อร่างสูงๆของเขายืนขึ้น และเดินนำหน้าเธอเข้าบ้าน ชมพูนิกก็แทบน้ำตาคลอทีเดียว ขอแค่นิดเดียวเท่านั้น ขอแค่จับจูงมือเธอแล้วเดินไปด้วยกันจนถึงหน้าประตูบ้านก็ยังดี แสดงความห่วงใยออกมาอีกสักนิด พี่พีชจะทำให้เธอไม่ได้เลยเชียวหรอ เราที่เขาเช็ดหน้าให้เธอกับคำพูดที่แสนจะอ่อนโยนเมื่อครู่ มันเป็นความฝันหรือไง ทำไมตอนนี้เขากลับมาเป็นผู้ใหญ่ที่ต้องวางท่าทีเหินห่างแบบนี้อีกแล้ว ชมพูนิกนึกน้อยใจไปสารพัด ไม่ได้รู้เลยว่าพิทยากรนั้นคิดไปอีกแบบ ทั้งที่เขาเองอยากจะจับจูงมือเธออยู่ตลอดเวลา แต่ขืนทำไปแบบนั้น เขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้ามาหาเธอที่บ้านแบบนี้ แบบที่แม่ของเธอจะยังคงไว้วางใจเขา อย่างไรก็ตามเขาต้องวางตัวให้เหมาะสม เพราะเขายังแคร์ความรู้สึกนึกคิดของผู้ใหญ่ อย่างแม่ของเธออยู่มาก ชายหนุ่มอยากให้ท่านไว้เนื้อเชื่อใจเขาอยู่เหมือนเดิม ไม่อยากดูเป็นผู้ชายที่เชื่อถือไม่ได้ ในสายตาของผู้ใหญ่ พิทยากรเลยไม่ได้รู้ว่าตอนนี้คนที่เดินตามหลัง คิดน้อยใจไปไกลขนาดไหนแล้ว อาหารมื้อค่ำในเวลาเกือบสามทุ่มของคืนนี้ จึงเป็นการกินอาหารมื้อที่ชมพูนิกไม่ได้รับรู้รสชาติของอาหารเลยสักนิด แถมการพูดคุยกันระหว่างพิทยากรกับแม่ของเธอ ก็ไม่ได้เข้ามากระทบโสตประสาทการรับฟังของเธอเลย หญิงสาวมัวแต่จมจ่อมอยู่ในความคิดของตัวเอง ความคิดน้อยอกน้อยใจคนที่กำลังพูดคุยกับแม่ของเธออย่างสนุกสนาน และเมื่อมื้อค่ำจบลง แทนที่จะเดินไปส่งพิทยากรที่หน้าบ้านอย่างเคยทำ เธอกลับขอตัวขึ้นห้องไปซะอย่างนั้น อ้าว ไม่ไปส่งพี่เขาหน่อยเหรอลูก ชมัยพรเอ่ยถามบุตรสาว เพราะว่าทุกครั้งที่พิทยากรมาที่บ้าน ชมพูนิกจะต้องเป็นฝ่าย เดินไปส่งเขาที่หน้าบ้านทุกครั้ง แต่ทำไมวันนี้ลูกสาวกลับไม่ยอมออกไปส่ง แถมยังเดินขึ้นห้องหน้าตาเฉย ทำเหมือนกับว่ากำลังโกรธพิทยากรอยู่ ไม่เป็นไรครับคุณน้า น้องคงจะเหนื่อย พิทยากรแก้ต่างให้ชมพูนิก ก่อนจะแอบชำเลืองสายตา มองตามคนแสนงอนที่เดินขึ้นห้องไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้าเดินไปส่งที่หน้าบ้าน ชมัยพรเดินออกมาส่งชายหนุ่มที่หน้าบ้านซะเอง น้าต้องขอบใจพีทด้วยนะ ที่เป็นธุระจัดการเรื่องฝึกงานให้น้อง ไม่เป็นไรครับ มันตรงกับสาขาที่น้องเรียนอยู่พอดี ยังไงถ้าน้องไปฝึกงาน น้าฝากพีทช่วยดูดูน้องให้ด้วยนะ บางทีเขาทำตัวเด็กไปบ้าง อาจจะทำให้คนอื่นไม่ชอบใจเอาได้ ชมัยพรเอ่ยปากฝากฝังลูกสาว ทั้งที่รู้ดีอยู่แก่ใจแล้ว ว่ายังไงพิทยากรก็ไม่มีทางที่จะละเลยชมพูนิกแน่ๆ แต่ถึงอย่างนั้นคนเป็นแม่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ไม่ต้องเป็นห่วงครับคุณน้า ผมจะดูแลชมพู่เอง ชายหนุ่มรับปากหนักแน่น คำพูดกับแววตาที่พิทยากรสื่อออกมานั้น ทำให้คุณชมัยพรรู้สึกเหมือนกับว่า พิทยากรกำลังเอ่ยปากให้สัญญาว่าจะดูแลลูกสาวของเธอเป็นอย่างดี หากยอมอนุญาตให้เขาได้แต่งงานกับลูกสาวเธออย่างนั้นล่ะ เออ คิดมากไปหรือเปล่าเนาะเรา มารดาของชมพูนิกนึกตำหนิตัวเองที่จู่ๆกลับคิดไปซะแบบนั้น ผมลานะครับคุณน้า พิทยากรยกมือไหว้ก่อนจะเดินขึ้นรถแล้วขับรถออกไป ในขณะที่หัวสมองของเขานั้นมีแต่ภาพชมพูนิกเต็มไปหมด แสนงอนจริงๆ เอาไว้ให้เรียนจบก่อนเถอะ จะไม่ยอมให้งอนแบบนี้อีกแล้ว ชายหนุ่มยิ้มเมื่อนึกถึงวันที่เขาเฝ้ารอ และนึกถึงใบหน้าใสของเธอ ที่งอนเขาจนแก้มนั้นป่องราวกับปลาทองเลยทีเดียว วันรุ่งขึ้นพิทยากรลงทุนโทรมาที่บ้านเธอตั้งแต่เช้า เพื่อที่จะแจ้งให้มารดาของเธอ ทราบว่าเขาจะมารับลูกสาวของท่านไปส่งที่มหาวิทยาลัย เนื่องจากเช้าวันนี้เขามีนัดคุยงานกับลูกค้าในย่านนั้น และจะได้คุยกับชมพูนิกถึงเรื่องของการฝึกงานด้วย ดังนั้นเช้านี้ชมพูนิกจึงต้องนั่งรอชายหนุ่มอยู่ที่สวนหย่อมหน้าบ้าน หลังจากที่แม่ของเธอขับรถออกไปทำงานก่อนแล้ว ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงกดกริ่งที่หน้าประตูรั้ว เธอเดินออกไปเปิดประตูก็เห็นว่าเป็นพิทยากรนั่นเองที่ยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งที่ไม่อยากจะมองหน้าเขา เพราะเมื่อคืนยังงอนไม่หาย แต่เธอก็ไม่สามารถห้ามใจตัวเองได้ เพราะทุกครั้งที่เจอหน้ากันเหมือนกับว่าหัวใจที่แห้งแล้ง ได้น้ำฝน ที่ตกลงมาหลังรินมอบความชุ่มชื้นให้ ทุกทีเลย เธอจะต้องแพ้ใบหน้าใจดีแล้วก็ดวงตาที่แสนอบอุ่นคู่นี้ ความโกรธที่มีเมื่อคืนก็เหมือนจะบรรเทาเบาบางลงไปมาก เมื่ออีกฝ่ายเอ่ยถ้อยคำที่แสนอ่อนโยน รอพี่นานไหม ชมพู่ เขาถามพลางยื่นมือมารับหนังสือจากอ้อมแขนของเธอเอาไปถือซะเอง ไม่นานค่ะ หญิงสาวตอบเสียงเบาแล้วเดินตามชายหนุ่มไปที่รถ ซึ่งอีกฝ่ายเปิดประตูให้เธอ และเมื่อเธอก้าวเข้าไปนั่งในที่ของตัวเอง เขาก็เดินอ้อม มาเปิดประตูฝั่งคนขับก้าวขึ้นไปแล้วก็ขับรถ เธอตอบเสียงเบาแล้วเดินตามชายหนุ่มไปที่รถ ซึ่งอีกฝ่ายเปิดประตูให้เธอก้าวเข้าไปนั่งก่อน แล้วตนเองเดินอ้อมมาเปิดประตูด้านคนขับแล้วก้าวขึ้นรถตามไป หายโกรธพี่หรือยัง เสียงทุ้มๆนั้นเอ่ยถามออกมา ทำเอาคนถูกถามทำหน้าไม่ถูก ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่เธอจะปิดบังความรู้สึกตัวเองได้ ให้รอดพ้นจากสายตาของเขา ก็ไม่ได้โกรธพี่พีทนี่คะ ชมพูนิกตอบพลางก้มหน้ามองมือตัวเอง เพราะตอนนี้ไม่กล้าที่จะมองสบตาเขา พี่อาจจะงานยุ่งไปหน่อยช่วงนี้ แต่รับรองไม่เคยลืมเรื่องของชมพู่หรอกนะ พิทยากรหลุดปากออกมาจนได้ นั่นทำให้ชมพูนิกสะดุดในใจทันทีกับคำพูดประโยคนี้ของเขา ก็เรารู้จักกันมาตั้งนานแล้ว พี่จะเห็นเรื่องอื่นหรือว่าเห็นคนอื่นสำคัญกว่าชมพู่ได้ยังไง พิทยากรหันมามองเธอแวบหนึ่ง ก่อนจะหันไปมองท้องถนนเบื้องหน้า ไม่รู้ว่าคำพูดประโยคหลังนี้ทำเอาคนฟังใจฟอ หลังจากที่เพิ่งดีใจกับประโยคแรกที่ได้ยิน ที่แท้ก็เป็นเพราะเธอกับเขารู้จักกันมานานนี่เอง ไม่ใช่เพราะเหตุผลอื่นสักหน่อย ชมพูนิกบอกกับตัวเอง แล้วเธอก็ไม่ได้คุยกับเขาไปมากกว่านั้น เพราะมีโทรศัพท์เข้ามือถือของพิทยากร และดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องสำคัญซะด้วย ชายหนุ่มจึงคุยกับทางปลายสายอยู่นาน จนกระทั่งเขาขับรถมาจอดที่ลานจอดรถ หน้าตึกเรียนของเธอนั่นแหละ พิทยากรถึงได้วางสาย ชมพู่ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่พีท เธอยกมือไหว้ชายหนุ่มแล้วเปิดประตูลงจากรถก้าวออกไป แต่ก็ต้องชะงัก เพราะพิทยากรคว้ามือเธอเอาไว้ซะก่อน ชมพูนิกหันมามองเขา แวบหนึ่งนั้นเธอเห็นแววตาแปลกๆ ปรากฏอยู่ในดวงตาคมเข้มของพิทยากร ก่อนที่มันจะเปลี่ยนกลับมาปกติเหมือนเดิม อย่าลืมสวมหมวก พิทยากรเตือน ชมพูนิกจึงล้วงหยิบเอาหมวกออกจากกระเป๋าขึ้นมาสวม แล้วคืนนี้พี่จะโทรไปหา อย่าเข้านอนเร็วนะ ชายหนุ่มบอกกับเธอก่อนจะออกรถไป ทิ้งให้ชมพูนิกยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นด้วยความงงงัน คิดไม่ออกว่าทำไมพิทยากรถึงบอกเธอแบบนี้